ขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง49 เพิ่งเลิกงานมาครึ่งวัน ก็เลยแบบคิดว่าพอมีเวลาที่จะมาตกเล่นสักแป๊บหนึ่งก็เลยมา พามาดูเหยื่อหมักกัน เป็นเหยื่อจากคลิปที่แล้วนะ เหลือเยอะไง ก็เลยเก็บไว้ แล้วก็ใส่นี้เพิ่มไปหน่อย ใส่ไผ่เขียว ครีมใบเตยเพิ่มไปอีกหน่อยนึง เผื่อมันจะได้มันหมานบ้างไงวันนี้
ใครไม่รู้อีกแล้ว
แล้วคลุก โอเคเรียบร้อยเหยื่อเตรียมเสร็จแล้ว ส่วนต่อไปก็จะเป็นการเตรียมเบ็ด ส่วนใหญ่มันก็มีแต่ตัวเล็กๆอะไซส์เล็กอะ2 นิ้ว 3 นิ้ว ไม่เคยเห็นมีตัวใหญ่อีกทีนึงคนมันตกเยอะไง ตกกันทุกอาทิตย์ตกจนมันปลามันเกิดไม่ทันแล้วอะอย่างว่านะเป็นหมายเปิด เป็นธรรมดาแล้วคนเยอะ แล้วยิ่งวันอาทิตย์ด้วยไม่ต้องแปลกใจหรอก เรื่องปกติ ชุดตะกร้อของชุดเดิมอาทิตย์ที่แล้วยังใช้ได้อยู่ คิดว่าจะได้ตัวใหญ่มั้งวันนี้ มากันตั้งหลายคันเลย 3-4 คันอะกะหัวเต็มที่เลยวันนี้ทำการปั้นเหยื่อได้ลูกแรก
ขอแทรกค่ะ
ชึบ เรียบร้อย อาทิตย์ที่แล้วตกฝั่งนู้นนะนู่นนะตรงนู้นตรงเขียวๆนู่นนะ ทีนี้ก็เลยลองเหยียบมาแถวนี้ดู ไปแล้วไม้แรก หวดแบบว่าสุดตีนเลยอ่ะ ขออนุญาตปักหลักกันดีกว่า อยู่ไหมเนาะ โอเคเสร็จแล้ว1คันต่อไปก็จะเป็นคันนี้ คันนี้ผมก็จะใช้เป็นตะกร้อพวงนะไม่ใช่ตะกร้อตะข่ายเผื่อหวังโดนปลาไซส์ใหญ่ๆบ้างไง ตะกร้อที่ผมใช้ตกคลิปที่แล้วแหละ ตะกร้อเบอร์4ใช่ใช่วะเป็นเบอร์4ตะกร้อเบอร์4ชึบนี่ ใช่ป่ะผมไปดูบางสูตรมาเขาบอกว่าต้องใส่ผงชูรสแล้วก็นมแล้วก็กะทิอะไรด้วยพวกนี้ประมาณนี้ เขาว่านะเห็นดูตามสูตรใน TikTok ใส่นมใส่กะทิด้วยแล้วก็ใส่ผงชูรส เนี่ย3อย่างนี้ แล้วก็ใส่พวกปังลำพวกไผ่เขียวอะไรพวกนี้ ยำโลขนมปังเปล่าอะไรพวกนี้ลำ ปั้นเหยื่อได้ โอเคจะปั้นประมาณนี้ เริ่มผมก็จะใช้เม็ดโฟมนี่นะ ผมจะลองใช้เม็ดใหญ่ดูก่อนนะ เม็ดแบบ ที่มันพาเบ็ดลอยน้ำได้อะ อย่าเพิ่งเล่นแบบว่าเบ็ดจมน้ำเลยต้องลองดูก่อนแบบไหนมัน work ก็แบบนั้นนะถ้าแบบไหน work ก็แบบนั้น เม็ดนี้ผมจะเกี่ยวเม็ดโฟมใหญ่ก่อน1เม็ด
บอกให้ไปแยกปลาตัวแรกไปก่อน
กระตุกแล้วเหรอ
โอ้สองรอบอะ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยมาแล้วว่ะตัวแรกไอ้สัสแม่งเปิดหัวมาก่อนเลย
นี่กระตุกสองรอบแล้ว
ไม่รอบแรกที่กูถือคันนี้มันก็ถูกรอบนึง แต่กูนึกว่ามันกูดึงเหยื่อนะ
อุ้ยไซส์สวยนะเนี่ย พี่เมาปลาอะไรนี่
ยี่สกก็ได้ ยี่สกปลานิลใหญ่อะไรพวกเนี้ย คันนี้มันคันสปินนะมันก็จะตีไกลๆหน่อย10 เมตรกว่าได้ คราวนี้เราวางแบบนี้เลยง่ายๆ เนี่ยก็จะเอากระดิ่งนี้มาเกี่ยวไว้ปลานิดหน่อยนะ
นี่มาเขาได้ตัวใหญ่จัง ตอนตาแหลกเลย
ชิบ หาที่นั่งรอร่มๆดีกว่า
ใครไม่เห็นเบ็ด
มาเลยมีคน
นี่ต้องปลดออกก่อนนะก่อนตีไม่งั้นเดี๋ยวหาย
กระเด็นไปเถอะ
ระวังโดนหัว
กูเคยนะ กระเด็นไปด้วย
กูยังไม่ได้สักแต้มเลยว่ะ ปลาอะไรมันขึ้นอยู่ใกล้ๆว่ะ
ไม่มีปลาขึ้นใกล้ๆนะ
คอมป่ะวะ คอมฝั่งนี้เหรอ
แล้วปลากูไว้ไหนได้วะ
คันนี้ผมจะใส่เป็นกระดิ่งอะนะเพราะว่า มันสังเกตยากไงปลายคันมันแข็งแล้วมันไม่ใช่ตะข่ายมันคือตะกร้อพวง โอเคประมาณนี้ มาอีกหนึ่งแต้มว่ะ ถึงจะไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็มาเรื่อยๆใช่ป่ะ เงียบจังว่าคันกูวันนี้ ยังไม่โดนเลยสักแต้มเลยไม่ว่าจะตะข่ายตะกร้อเงียบกริบเลยของกู
เห็นอยู่มันเหมือนปลาหมอนะ
ชีพดำๆอ่ะ
จะลองให้ไหมล่ะ
โดนละ
โดนแล้วพี่น้ำ
น่าจะมันลากไปอยู่
น่าจะ
น่าจะโดนแล้ว พี่น้ำเหยื่อพี่น้ำนี่ตั้งแต่ละทีเหมือนกบยางมากเลย
ไม่โดน
เหมือนกบยาง
เอาสลัดตะข่ายออกดีๆอ่ะ
ไม่ก็ครับใส่เบอร์6เบอร์อะไรมันก็เหมือนกันปะวะ เหมือนกับผม
ครั้งนี้ผมก็จะลองย้ายไปทางนู้นดูเหมือนกันนะ ผมว่าทางนู้นมันโล่งกว่ามันแจ๋วกว่าทำเลมันดีกว่า เหมือนมันจะตกเลย
ฝนตกขับไม่ได้
นี่จะเป็นตะกร้อพวงนะ เบอร์4หวดนู่นเลย ขอลงไปล้างมือก่อนวะ เอ้ยเหี้ย มันก็ยังพอกินอยู่แต่มันกินห่างๆมันไม่ได้กินแบบกินจัดกินถี่อะไรประมาณนี้ ไปแล้ว เดินขึ้นก็ยากไอ้เหี้ยลื่นชิบหาย ปลามันขึ้นเยอะนะเว้ยแต่ไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรวะเนี่ย
ลงอะไร
ถ้าตกที่สันน่าตกที่นี่ด้วย
เป็นปลาชักเกอร์ป่าวะ เนี่ย เฮ้ยคาในน้ำอ่ะ นี่คาในน้ำไม่ต้องรอเลยฮะ ตึงหย่อนปุ๊บเอาเลย เห็นว่ามีอาการปุ๊บใส่เลย
ใช่
เนี่ยกูก็กลัวแบบนั้นแหละ
หอยเนี่ย
นาทีพี่หมอรอดูอยู่
มันต้องตีซ้ำที่เดิมๆบ่อยๆเว้ยให้เหยื่อมันกองอยู่เยอะๆพอเหยื่อมันกองเยอะๆใช่เดี๋ยวปลาก็เข้าแต่ก็แปลกนะเว้ยแม่งโดนก็โดนแต่ปลานิลจริงๆนะเว้ยปลาอื่นไม่โดนเลยปลาเกล็ดอื่นอะ โดนแต่ปลานิลอย่างเดียวเลย ว่าตะข่ายนี่มันใหญ่ไปเว้ย
ไอ้โฟคันมือ
โฟคันมึงอะ
แล้วคันโฟมกับอะไร ใช่
ใช่ด้วยโฟไอ้เยี่ยมแทนที่ไอ้โฟบอกว่าแทนที่กูจะได้สาว
มีสองตัวผู้สามตัว เรียสองตัวผู้ครับ
มาแล้วว่ะโฟกูไม่แห้วแล้วไอ้เหี้ย มาสองตัวแล้ว
ทำไมอ่ะ
กี่ชั่วโมงแล้วเธอ
รอกี่ชั่วโมงแล้วพอ
เนี่ยกูอยากเห็นรู้อยากรู้เอ้ยไอ้เพชรไอ้น้ำ อยู่ปะ ไม่อยู่อ่ะเหี้ย
โอ้ยเฮียอะไรน่าจะหอยวะ
ดูดิปลามันขึ้นโคตรเยอะเลยนะแถวเนี้ย โอ้มึงเจอกูหน่อย ตีแม่งหวดแม่งไกลๆเลย
ไปไงวะ ไกลมากเลยนะ
ไม่ขี่แล้วไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครแห้วแล้วนะได้กันทุกคนแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมเม็ดเล็กบ้างนะเผื่อปลามันระแวงไงเฮ้ยคันนี้ผมโดนนะทุกคน หย่อนเลย
เพราะ จะได้อีกแล้ว
สายหย่อนเลยอะ ใช่ปะ
น้ำอ้างหน่อย
ใช่ด้วย เฮ้ยตัวเริ่มเลย เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ สายใหญ่อยู่ เออดูปลาคันกูดิ สายใหญ่จริงครับทุกคน ดูดิดูสายดิ ใหญ่ตรงไหนไอ้เหี้ยมันหนักเหยื่อกู <laughs> ใหญ่ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมันหนักเหยื่อกูไอ้สัส
โอ้ยสัตว์เอ้ยใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
ไม่ได้หนักปลาเลยเหี้ย
แกเขาใส่ขวดไปทำไมเนี่ย
ก็ใส่
กู
ผมคิด
ขวดให้มัน
รู้ว่ามัน
ว่าใหญ่นะ
มีอากาศ
ช่วย
เมื่อกี้นี้
หายใจ
กูรู้แล้วแต่ว่าน้ำมันก็เต็มอยู่แล้ว
คิดว่าใหญ่
มีไฟแช็กไหม
มาพี่
ยืมไฟแช็กหน่อย
เฮ้ยใหญ่เท่าเหมือนพี่น้ำเลยเท่าพี่น้ำเลย เฮ้ยวันนี้ได้เยอะนะเนี่ย ไม่ได้เยอะกูนะเยอะคนอื่น
นี่ไซส์ขนาดนี้เนี่ย แจ่มๆสวยๆไปหนึ่งตัวดูในกระชังนี่ พอได้แล้วพอได้แล้วฮะ
ได้แกงมาได้แกง
อาทิตย์นี้ยังพอมีไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะไซส์แบบพอโอเคหน่อย
ที่แล้วอ่ะ
แล้วไม่มีแต่ไซส์นิดเดียวเอง2 นิ้วนิ้วหนึ่งไซส์นี้ยังพอโอเคยังพอสวยๆหน่อยต้องลองเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมเม็ดเล็กๆดูมั่งวะเผื่อปลามันระแวงไง
มึงถูกต้องที่สุด
เมื่อกี้กระตุกแรงมากลงมาเลย
ใช่เหรอ
ใช่
เช็คดิ
ตกลงมาเลยเมื่อกี้
ขอใหญ่ๆสักตัวนะ เมื่อกี้ก็ว่าใหญ่แล้วไอ้เหี้ยที่ไหนได้แม่งหนักเหยื่อ
เอาไอ้ตัวได้อีกแล้ว
อุ้ย มาแล้วว่า
อุ้ย
โอ้โหมา <laughs> ไม่มาเป็นพวงเลย
สี่ตัวสามสี่ตัวไอ้เหี้ย
กี่ตัว
สี่
โอ้โห
โคตรหนัก
หมานจัดวันนี้
พอปลาสามตัวมันก็หาย
เผื่อปลามันแบบมันระแวงไงโฟมเม็ดใหญ่มันไม่กินใช่ไหมก็ต้องลองเม็ดเล็กๆดูบ้างเพราะเมื่อกี้ผมเดินไปเห็นของน้าเขามาไงที่ได้ปลาตัวใหญ่ก็ใช้โฟมเม็ดขนาดนี้แหละเม็ดเล็กๆตัวโคตรใหญ่เลยเมื่อกี้นี้ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกไซส์สวยเลยอะ
ทอดกรอบอร่อยเลยเนี่ย
นี่
โดยเฉพาะ
ตะกร้อพวงเนี่ยผมหวังอยู่อย่างเดียวหวังปลานิลใหญ่อะ อยากโดนมั่งไม่โดนสักทีเลย
เดี๋ยวว่าซื้อคาราบาวเลยดิ
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเว้ยตีไปที่มันขึ้นเยอะๆ
ทุกคนขาถ้าปลากินฝัก ตะกล้องขาถ้าปลากินฝักฝากวัดให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ
มาดูไปด้วยนะตัวอะไร
ให้ตะกล้องวัดนะ
ตัวอะไรไหม
One eternity later.
เฮ้ยโดนจริงๆด้วยอยู่ปะ อยู่เว้ยหมานจัด ได้ทุกไม้ แต่ไซส์ก็โอเคนะพอดีพอดีเนี่ยขนาดเนี้ย ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่เกินไปไซส์ทอดกรอบ ผ่าท้องเอาขี้ออกทอดได้เลย มันอาจจะมีเสียงรบกวนเสียงดังหน่อยนะคนดูทนทนเอาหน่อย <laughs> ทนทนเอาหน่อยนะ
ไม่ทน
เขาผมพอดีผมมาย้ายมาตกใกล้นี่ไงร้านขายของเก่า ก็เลยมีเศษเสียงขวดแก้วขวดอะไรมั่งไม่รู้ ว่าโอเคเลยวันนี้แม่งสุดยอดทะลุเป้าหมายไม่มีใครแห้ว ไม่มีใครแห้วก็โอเคแล้ว ไม่ใช่ว่ามาแล้วตกไม่ได้เลยแค่อย่างนี้ยังพอได้กันอยู่แค่ ยังพอโอเค น่ะปลาอะไรมันขึ้นไม่รู้ว่าเห็นครีบเลยช้าๆเหมือนปลา สวายอ่ะ
หัวตุ้ยตุ้ย
ไม่ได้แดกเลยคันนี้ คนดู เงียบกริบ ขออนุญาตลงกระปด ไปเก็บของดีกว่า10 กว่าตัวนะ ก็พอมีไซส์
ไปอะทำไมอะ
เล็กไซส์กลางปะปนกันไปไม่ได้เล็กเหมือนคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วมันเล็กเกินอ่ะมันตัวนิดเดียวเองคลิปที่แล้วคลิปนี้ก็ยังพอได้อยู่
หลุดก็หลุดไปดิปลามึง อุ้ยตัวหลุด ตัวเล็กอะ
ไปเก็บของเว้ยไว้เจอกันอาทิตย์หน้าดีกว่า
ได้อีกแล้วเว้ยสองตัวไอ้เหี้ยหมาชิบหาย
อยู่มั่งได้แล้ว2 ตัว
ไม่แห้วนะครับวันนี้ไม่แห้ว
เดี๋ยวทำการเก็บตะกร้อตรงนี้อยู่นะยังไม่โอเคว่ะบ่อนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้มั้ยเฮ้ยมันอาจจะใช้ได้แต่เหยื่อเราอาจจะยังไม่ดีพอไงเพราะมันยังไม่เหยื่อมันไม่มีสูตรอะไรมาเนี่ยใส่ผสมไปแม่งมั่วๆนะ พอได้ตกแต่ยังพอได้อยู่พอได้กินติดตะข่ายถ้าไม่มีตะข่ายเนี่ยก็แห้ว
เดี๋ยวเจอ
โชคดีใช้ตะข่ายไง โอเคครับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้เพราะว่ามันเวลา4 โมงแล้วเดี๋ยวเพราะว่า4 โมงกว่า5 โมงผมต้องไปตลาดต่อวันนี้ก็เหนื่อยชิบหายนี่
แก้ว
เดี๋ยวให้ดูปลากันผลงานวันนี้มันก็มีแต่ไซส์เล็กๆนะ แต่ก็พอได้อยู่
ใหญ่กว่านี้ก็หา
น่าจะโลงได้มั้งเนี่ย ใช่ป่ะมีแต่ไซส์เล็กๆแต่ก็พอมีตัวใหญ่บ้างนะปะปนกันไป หลายๆแต้ม
ปะปนกันไป
โอเคไว้เจอกันอาทิตย์หน้าดีกว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะมาที่นี่แหละตกปลา
ห่วย
นิลเหมือนเดิมก็อาจจะเป็นตะกร้อตะข่ายเหมือนเดิมนะถ้าเป็นตะกร้อพวงมันไม่น่าแดกแล้ว เอาตะกร้อตะข่ายดีกว่าเอาตามความถนัดโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ ไปแล้ว <laughs>